สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็ได้หน่อกล้วยมา2หน่อ อันนี้เป็น หน่อกล้วยหอมคาเวนดิช การได้มานั้นก็ได้นำหน่อกล้วยที่มีอยู่ณที่สวนอย่างนี้เอาไปแลกเปลี่ยนมา การ ตัดแต่ง หน่อพันธุ์นั้น ผมก็ทำออกมาเป็น สภาพแบบนี้ ซึ่งก็อาจจะมีคนสงสัยอยู่ว่า ตัดแบบนี้ไปปลูกมันจะ ขึ้นหรือมันจะเจริญเติบโตได้อย่างไร ซึ่งในการปลูกกล้วยนั้น ผมก็เคยได้ทำเป็นคลิป มาอยู่หลายคลิปเนาะ สำหรับ FC ที่ เคยได้ดูได้ชมมาก็คงจะเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นอย่างไร ส่วนพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก เดี๋ยวดูคลิปนี้จบก็สามารถที่จะ นำไปปฏิบัติตามได้ แต่หากต้องการความมั่นใจ ว่ามันจะ โตจริงหรือไม่ก็ย้อนกลับไปหาดูคลิปเก่าๆที่ผมได้ลงเอาไว้อยู่ในช่อง วิถีชาวบ้านนี้ อันนี้มันเป็นหน่อที่เคยผ่านการตัดต้นออกมา สังเกตลักษณะก็คือมันจะมีเง่าที่ใหญ่ เนื่องจากว่ามันมีอายุเยอะ แล้วมันมีตาหน่อที่พร้อมที่จะเจริญเติบโต ซึ่ง ผมก็ได้ปาดออก อันนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยอยู่ว่า <laughs> ไปปาดหน่อมันออกทำไม มันไม่มีหน่อมันจะขึ้นได้ยังไง ที่จริงอยู่ในหน่อกล้วยนี้นะครับ มันพร้อมที่จะพัฒนาขึ้นเป็นหน่อใหม่นี้เยอะแยะเต็มไปหมด แม้ว่าในตรงเง่ามันนี้เราจะปาดออกหมดก็ไม่ใช่ปัญหา มันยังจะอยู่ในช่วงที่กาบหุ้มนี้อยู่ มีอยู่อีกเยอะแยะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่านำไปปลูกมันจะตาย แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ มันจะเป็นผลดีอีกเสียด้วยซ้ำไป เพราะว่าหากเราไม่ตัดหน่อพวกนี้เหล่านี้ออกเวลาเรานำไปปลูก ไอ้ตัวนี้มันจะไม่พัฒนาขึ้นมาเป็นต้น ถึงขึ้นมามันก็ไม่โต แต่พวกหน่อตัวนี้มันจะขึ้นมาแทน ซึ่ง ตรงนั้นมันจะทำให้เสียเวลาเนิ่นช้าออกไปอีก ดังนั้นจึงต้องปาดออก เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการปลูก ก็ถือว่าเป็นการทบทวนเนาะสำหรับผู้ที่เคยได้ดูคลิปเก่าๆมา คลิปนี้ถือว่ามาทำการปลูกเป็นการทบทวน ที่อยู่ในถังนี้ที่ผม เอาหน่อแช่นี้ก็จะเป็น เชื้อบาซิลลัส ซับทิลิส หรือว่าเชื้อ BS มีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อรา ที่อันเป็นสาเหตุของโรคกล้วย เชื้อราในดินอะไรต่างๆ ก็เอามาแช่ไว้สักประมาณ 20-30 นาที นี่เป็นหลุมที่ได้ทำการขุดขึ้นมาใหม่ๆ ไม่ได้มีการหมักหลุมไว้ ไม่ได้มีการเตรียมไว้ก่อน ดังนั้น ในการจะปลูก ตัวนี้เป็น ปุ๋ยชีวภาพ เป็นขี้หมูหมักแกลบ เราก็เอามาใส่ เอามาโรย อย่าโรยเข้าไปชิดตรงโคนมัน โรยบางๆ จากนั้นก็ทำการสับดิน การสับ ก็สับตรงขอบของหลุม ซึ่งในการทำแบบนี้ มันจะเป็นการขยายหลุมให้กว้างออกไป ทำให้ดินที่ ผ่านการสับนี้มันมี ความร่วนความโปร่ง นี้เราก็ลงมาเหยียบให้มันแน่นๆ จากนั้น ก็โรยนี่อีก โรยบางๆนะครับ อย่าโรยหนา ทีนี้ก็กลบ เหมือนเดิมกับ ในครั้งแรก ไม่ว่าฝน ไม่ว่าแล้ง เราก็อย่าละเลยในเรื่องของการ คลุม ด้วยหญ้าแห้งฟางแห้ง อันนี้มันจะเป็นการช่วยในการป้องกันไม่ให้ หน้าดินโดนเม็ดฝน ตะ อย่างช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน หากเราเปลือยดินพอฝนตกมา ดินพวกนี้จะโดนเม็ดฝนนี้ตะล้างไป จะทำให้ เสียความอุดมสมบูรณ์ นั้นเราก็เอา หญ้าแห้งฟางแห้งมากลบแต่ในการกลบนั้นก็ ไม่ต้องกลบหนาเหมือนในหน้าแล้ง เว้นช่องตรงนี้ไว้หน่อย ไม่ต้องห่วงในเรื่องของว่ามันจะเป็นเชื้อราหรือว่ามันจะเป็นอะไร เพราะว่า ในนี้ มันมีเชื้อ BS หรือว่าบาซิลลัส ซับทิลิสมันมีคุณสมบัติในการ กำจัดเชื้อราอยู่แล้ว นั้นเราก็เอามา เทราดลง เพียงแค่นี้ ก็จบ ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีในการปลูกกล้วย ก็ ประมาณนี้ ในเรื่องของการปลูกกล้วย ง่ายๆเนาะ เริ่มตั้งแต่กระบวนการในการเตรียมหน่อพันธุ์ การตัดแต่ง การแช่หน่อพันธุ์ แล้วก็มาถึงในเรื่องของหลุมปลูก การปลูก สุดท้ายการคลุมด้วยฟางแห้งหญ้าแห้ง ก็ถือว่าเป็นการเอามาทบทวนต่อพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ รับชมในคลิปก่อนๆอาจจะ ไม่เข้าใจ หรือว่าดูไม่ทัน พอมาดูในคลิปนี้ก็เป็นการสรุป สามารถที่จะเข้าใจได้ทะลุปรุโปร่ง ส่วนผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่างที่ได้กล่าวไว้นั่นแหละว่า หากยังมีความสงสัยอยู่ ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือว่าจะกลับไป ดูในคลิปก่อนๆเพื่อสร้างความมั่นใจว่าปลูกแบบนี้มันจะเป็นอย่างไร ซึ่ง เจ้าสองหน่อนี้เดี๋ยวผ่านไปสักประมาณ 3-4 เดือน ผมอาจจะได้มาทำเป็นคลิปอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่ากล้วยหอมคาเวนดิชที่ได้ไปทำการแลกหน่อพันธุ์กันมากับ กัลยาณมิตรมันจะเป็นอย่างไร ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป นะหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์เป็นการแบ่งปันกันออกไป ที่สำคัญผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ FC ทางช่องวิถีชาวบ้านก็ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจารย์แว่นจะได้เอามานำเสนอในคราวต่อไป คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ